สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารัตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ทำนายดวงในเดือนธันวาคม 2564 ผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีหรือ Tarot Card ที่เห็นอยู่ใน หน้าจอขณะนี้นะคะ ดิฉันครูเอ ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นผู้ทำนาย ไพ่ทาโร่ ให้กับคุณและจะขอเป็นตัวแทนของชาวพฤหัสบดีจับไพ่เพื่อขอให้ไพ่ได้ทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีโดยรวมค่ะว่าในเดือนธันวาคม 2564 นี้ดวงชะตาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในดวงชะตามีสิ่งดีๆมีข่าวดีหรืออะไรที่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนให้ระมัดระวังบ้างนะคะสำหรับดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีโดยทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการทำนายนี้อาจจะตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงกับคุณบ้างก็ถือได้ว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ Queen of Cups Two of Wands The Emperor The Hierophant Five of Wands Seven of Cups King of Swords Ten of Cups Nine of Swords Eight of Wands ดูจากพลังงานของไพ่แล้วค่อนข้างดีทีเดียวเลยค่ะสำหรับคุณที่เกิดวันพฤหัสดวงชะตาของคุณโดยรวมนะคะในการทำนายในครั้งนี้ใบแรกคือไพ่ Queen of Cups ค่ะตัวตนเจ้าชะตานะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัส Queen of Cups สถานการณ์ของคุณก็คือได้ไพ่ความเป็นแม่นะคะหมายความว่าคุณมีความสุขความสบายสะดวกสบายมีความรักนะคะได้อยู่กับบ้านได้ดูแลลูกหลานบริวารคนในบ้านนะคะได้ดูแลคนรักสามีภรรยาดังนั้นถือได้ว่าคุณมีความสุขกับครอบครัวคุณมีความสุขกับการเป็นผู้ให้นะคะแล้วได้ดูแลคนในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะถือได้ว่าคุณเป็นทั้งผู้ให้ความรักและผู้รับความรักหรือคุณอาจจะมีความผูกพันกับแม่มากในช่วงสิ้นปีนี้คุณมีโอกาสนะคะได้กลับไปอยู่กับคุณแม่นะคะได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลถึงความสุขแล้วก็การที่มี ความรักเข้ามานะคะความรักแบบครอบครัวนะคะการรักลูกการรัก คู่ครองคนรักนั่นเองนะคะมีความสุขค่ะถ้าได้ไพ่ใบนี้มานะคะต่อไปค่ะ สองไม้เท้าสองไม้เท้าคือการงานค่ะการติดต่องานของคุณในช่วงธันวาคมนี้จะราบรื่นบางท่านที่ทำงานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศหรือติดต่อการงานทางไกลกับต่างชาตินะคะราบรื่นค่ะนะคะการงานจะราบรื่นประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะคะคุยกันรู้เรื่องนะคะ อหอหมกไปในทิศทางเดียวกันเอาเป็นว่าดวงเรื่องของการงานการธุรกิจนะคะคุณจะไปติดต่อประสานงานอะไรกับใครก็ถือได้ว่ามันจะไม่มีอุปสรรคมันจะราบรื่นมันจะผ่านไปได้ด้วยดีได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาติดต่อไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายติดต่อค้าขายก็สำเร็จติดต่องานการธุรกิจกับหน่วยงานใดนะคะติดต่อราชการติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะก็จะประสบความสำเร็จสื่อสารทางไกลใครที่มีแฟนนะคะมีคนรักอยู่ทางไกลก็ถือได้ว่าราบรื่นไม่ค่อยทะเลาะกันค่ะ The Emperor เกิดขึ้นมานะคะบุคคลรอบๆตัวคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้มีอำนาจวาสนาเป็นผู้มีฐานะทางการเงินดีหรือเป็นนักการเมืองนะคะดังนั้นถือได้ว่าคุณน่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแบ็คเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะคนใหญ่คนโตช่วยเหลือคุณได้นะคะถือได้ว่าถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรนะคะต้องการพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจคุณก็จะมีคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณที่จะคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจุนคุณได้นะคะ ต่อไปไพ่ The High Hierophant ไพ่พระเกิดขึ้นมานะคะอยู่ในตำแหน่งสนับสนุนดวงชะตาด้วยถือได้ว่ามีบุญค่ะ คุณจะมีบุญเก่าที่จะคอยช่วยเหลือทำให้คุณน่ะรอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาเคราะห์ร้ายต่างๆจะสังเกตได้ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนธันวาคมเนี้ยนะคะจะค่อนข้างดีนั่นเป็นเพราะว่าคุณอยู่ดีอยู่สบายอยู่สุขเพราะบุญเก่าของคุณนะคะอาจจะเป็นการที่ว่าปีนี้กำลังจะจบละดังนั้นบุญเก่าที่คุณยังใช้ไม่หมดเนี่ยก็ได้กลับมารอสนองคุณนะคะในเดือนธันวาคมดังนั้นชีวิตของคุณจะราบรื่นนะคะจะพบกับความสุขความเจริญความสำเร็จนะคะมีบุญเก่าคอยเกื้อหนุนนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำจุนดังนั้นคุณจะทำอะไรก็ดูจะราบรื่นจะประสบความสำเร็จติดติดขัดขัดไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคความทุกข์ต่างๆที่เผชิญอยู่ก็จะคลี่คลายไปได้ง่ายนะคะอาจมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยช่วยเหลือนะคะบางทีแบบว่าปัญหามันถูกแก้ไขไปโดยที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้แบบแก้ง่ายขนาดนี้มันเหมือนสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาช่วยนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณมีบุญนั่นเองค่ะนะคะบุญเก่ามาช่วยคุณแต่อย่าลืมว่าบุญน่ะใช้มันก็มีหมดนะดังนั้นหมั่นเติมบุญด้วยไพ่พักขึ้นมานะคะก็ต้องบอก กันว่าให้หมั่นทำบุญอยู่บ่อยๆนะคะ การทำบุญง่ายๆค่ะนะคะ รักษาศีลห้านะคะ อยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คิดดีทำดีพูดดี นี่ก็ถือว่าเป็นบุญที่สะสมแล้ว แต่ถ้าอยากสะสมบุญมากกว่านี้นะคะ ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้ว อยากสะสมบุญส่งไปในปีหน้า ให้ชีวิตปีหน้าราบรื่นสุขสบาย ก็ไปทำบุญนะคะ ก็ไปบริจาคทาน ไปไหว้พระที่วัดนะคะ ไปปล่อยสัตว์นะคะ แล้วก็ไปทำสังฆทานนะคะ ทำบริจาคทานนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ทำเพิ่มเป็นพิเศษนะคะ ไป บริจาคซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ไปบริจาคซื้อที่ถวายวัดนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแบบเป็นล้านๆหรอกนะคะ ก็สะสมไปบริจาคตารางวาละ100 200 ตามที่วัดเขาจัดหาก็แล้วแต่นะคะ ตามกำลังศรัทธาค่ะ ทำสะสมเอาไว้นะคะ บุญเนี้ยก็จะได้ไปรอคุณในภายภาคหน้า ไม่ต้องถึงชาติหน้าหรอกค่ะ ปีหน้าและปีต่อไปนี่แหละ คุณก็จะได้รับผลบุญนะคะ ปัจจุบันนี้บุญน่ะ บุญกรรมติดจรวดนะคะ ทำแล้วก็ได้รับเลยทันใจเนาะ เพราะฉะนั้นก็หมั่นทำบุญสั่งสมบุญบารมีเอาไว้ชีวิตจะได้สุขสบายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีการทะเลาะ มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาในชีวิต ความเหนื่อยยาก อุปสรรคปัญหา การงานติดขัด หรือทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ชีวิตค่อนข้างวุ่นวาย ดังนั้นนะคะ ในช่วงธันวาคมนี้ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณจะค่อนข้างดี มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ มีบุญคอยค้ำจุน แต่ปัญหาก็ยังมีเข้ามาค่ะ เศษเคราะห์เศษกรรมก็ยังมีเข้ามา ทำให้ต้องเจออุปสรรค เจอปัญหา เจอความเหนื่อยยาก เจอความเครียดนะคะ จากการที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ถ้าไม่เครียดภายนอกก็จะเครียดภายในนะ ชีวิตอาจจะมีเรื่องของการคิดมาก วุ่นวายใจอยู่ภายในหัวภายในความคิดก็ได้นะคะ ดังนั้นการที่คุณไปทำบุญไว้เนี่ย ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าเศษเคราะห์เศษกรรมพวกนี้นะคะ ให้มันทุเลาเบาบางหรือว่าหมดไปนะคะ ชีวิตก็จะได้ราบรื่นขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยสักเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของกำนัลของถูกใจนะคะ จากคนรักหรือว่าจากคนที่คุณสนิทคุ้นเคยชิดใกล้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ จิวเวลรี่นะคะ เครื่องประดับหรือความสำเร็จที่คุณหมายปอง ความก้าวหน้านะคะ ความรักที่เข้ามาที่คุณคิดวาดหวังไว้นะคะ อาจจะได้พบรักเจอรักที่ปรารถนา ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะได้สมหวัง บางที มันมีเข้ามาแต่คุณน่ะไม่ได้หวังแบบเนี้ยนะคะ แต่มันก็เข้ามาอาจจะได้ในสิ่งที่ตัวไม่ได้หวัง แต่ก็ มีส่วนที่จะได้สิ่งนั้นน่ะเข้ามา เช่น มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะ มีคนเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคุณเยอะ แต่ไม่มีใครเลยที่ถูกใจก็มีนะ รักที่เลือกได้นะคะ หล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ เนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าถ้าคุณ มีโอกาสเลือกนะคะ แล้วถ้าคุณถูกใจก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าไม่ถูกใจยังเลือกไม่ได้นะคะ ก็ยังคงต้องสั่งสมบุญบารมีต่อไป ยังคงสร้างแรงปรารถนาของคุณต่อไป ในเมื่อถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณต้องการแบบเนี้ย แต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ย เอารางวัลข้างเคียงก็ได้ อันนั้นก็จบเนาะ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ รางวัลข้างเคียงหรืออะไรที่คล้ายๆ แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวคุณก็ไม่เอา คุณก็ต้องสร้างแรงปรารถนา สร้างบุญ สร้างกุศลนะคะ สร้างบุญบารมีต่อไปเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ King of Swords นะคะ บุรุษผู้มีความรับผิดชอบ บุรุษผู้มีความเทรนตรงนะคะ บุรุษผู้มีความ เขี้ยว <laughs> นะคะ อันนี้ถือได้ว่าคนเหล่านี้จะเข้ามาในชีวิต ซึ่งบางทีเขาก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้ หรืออาจจะเข้ามาเป็นปัญหาให้คุณก็ได้ อยู่ที่ว่าคุณน่ะถูกจริตกับคนแบบนี้หรือเปล่า บางทีเนี่ยมีคนที่แบบเป็นลักษณะของคนที่แบบว่าตรงๆอ่ะ พูดจาตรงๆอ่ะ คุณอาจจะชอบคนตรงๆก็ได้นะ มันจริงใจดี มันพูดตรงดีนะคะ ไม่มีอ้อมค้อม ไม่มีเล่ห์กลดี แต่บางคนก็ไม่ชอบคนพูดตรงๆ ไม่ชอบคนทำอะไรที่แบบดูเถื่อนๆนะคะ เขาก็อาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้ ดังนั้นคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ อาจจะเข้ามาเป็นปัญหาให้คุณก็ได้นะคะ ให้คุณจะต้องรู้สึกขัดใจ ไม่สบายใจหรือว่ามีอุปสรรคกับคนคนนี้นะคะ แต่ถ้าคุณจริตตรงกัน คนคนนี้ก็อาจจะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ช่วยคุณแก้ปัญหานะคะ ก็ได้ค่ะ ดังนั้นก็ถือได้ว่าดวงมีเกณฑ์ที่จะมีคนลักษณะที่เป็นคนที่ค่อนข้างดุหน่อย เป็นคนที่ค่อนข้างสตริกนะคะ เข้มงวดหน่อย พูดจาอาจจะขวานผ่าซาก เป็นคนตรงๆนะคะ กิริยาอาการอะไรก็อาจจะดูเถื่อนๆแข็งๆหน่อย แต่เขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะคะ เขาก็เป็นคนดี คนจริงใจ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนฉลาดนี่แหละ แต่บุคลิกของเขาอาจจะแข็ง ซึ่งอาจจะถูกใจคุณหรือไม่ถูกใจคุณก็ได้นะคะ มีเข้ามาค่ะ สำหรับเรื่องของครอบครัวถือได้ว่าดีมากๆเลย ได้ไพ่10ถ้วยนะคะ ความสุขในครอบครัว แล้วอยู่ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ถือได้ว่าดวงคุณจะ มีชีวิตครอบครัวที่ราบรื่น ในช่วงธันวาคมครอบครัว มีความสุขครอบครัวมีความปรองดอง ครอบครัวมีเวลาที่ดีร่วมกันช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะทำให้เกิดความสุขภายในครอบครัวนะคะใครที่ มีปัญหาครอบครัวที่ผ่านมาก็ถือได้ว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งคุยกันรู้เรื่องปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่งครอบครัวมีความสุขหรือบางท่านบางคนนะคะอยากที่จะมีลูกคุณก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังได้บุตรนะคะสืบสกุลสมใจนะคะ ตำแหน่งของความคิดนะคะคุณมีความเครียดคุณกังวลกับบางสิ่งบางอย่างหรือคุณเป็นทุกข์กับบางสิ่งบางอย่างซึ่งบางครั้งน่ะมันอาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่แบบว่ามันน่าจะเป็นทุกข์อะแต่ดวงมันมีเรื่องของความทุกข์ใจเข้ามาบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะมันก็อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับทำให้คุณคิดมากนะคะหรืออาจจะมีปัญหาจริงๆก็ได้ที่เข้ามาทำให้คุณต้องคิดต้องเครียดบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาของคนอื่นก็ได้นะอาจจะไม่ใช่ปัญหาของคุณเพราะดูสภาพแล้วเนี่ยนะคะก็ไพ่ก็สว่างอะนะคะอุปสรรคอะไรไม่ค่อยมีหรือว่าอาจจะเป็นเอาเก็บเอาความเครียดที่ทำงานมาทุกข์มากุ้มหรือเปล่าเก็บเอาเรื่องของที่คุยกันกับเพื่อนแล้วก็เถียงกันแล้วเอามาทุกข์เอามากุ้มหรือเปล่านะคะดังนั้นก็ถือได้ว่ามีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ก็พยายามที่จะ ขจัดความเครียดออกไปให้ได้ปลงให้ได้นะคะพยายามที่จะดึงตัวเองเนี่ยออกมาจากความคิดที่มันแบบว่าฟุ้งซ่านให้ได้นะคะก็จะช่วยทำให้คุณสบายใจขึ้นค่ะ ใบสุดท้าย Eight of Wands นะคะโอกาสดีงานใหม่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะดังนั้นถือได้ว่าใครที่หางานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์งานมีแนวโน้มที่ว่าที่จะได้ทำงานนะคะอาจจะไปสมัครแล้วก็เขาสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามาทำงานอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะได้แบบได้รับโปรเจกต์ใหม่นะคะในเดือนธันวาคมให้ได้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็จะ เป็นส่งผลดีให้กับคุณนะคะในเรื่องของธุรกิจก็เหมือนกันบางทีคุณอาจจะได้จับธุรกิจใหม่ที่แบบมันมีโอกาสดีที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวยก็ได้โอกาสดีเข้ามาแล้วนะคะรีบฉกฉวยแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพราะว่านี่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะก่อนสิ้นปีส่งท้ายและเป็นชิ้นสุดท้ายล่ะนะคะที่คุณจะได้รับนะคะสิ่งดีๆนี้โอกาสดีๆนี้เข้ามานะคะก่อนที่จะสิ้นปี65ค่ะ สำหรับต่อไปนะคะไพ่ต้องการอยากบอกหรือ แนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับ คุณวันพฤหัสบ้างว่าในเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะควรที่จะระมัดระวังอะไรหรือว่าแนะนำอะไรให้กับ คุณวันพฤหัสบ้างคะ The High Priestess King of Pentacles แล้วก็ The Devil ไพ่เตือนค่ะนะคะ ไพ่ทาโร่เตือนคุณว่า ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณต้องพบกับการเสียเงินเสียทอง ความเจ้าชู้ของคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณต้องเกิดเรื่องวุ่นวายใจนะคะ ทำให้คุณต้องมีเรื่องเสื่อมเสียเสียหาย ดังนั้นนะคะ การที่มีรักซ้อน การที่ทำอะไรผิดศีลธรรม นอกใจ อาจจะเราไม่ได้ทำแต่คู่ของเราทำหรือคนที่เราเกี่ยวข้องด้วยทำผิดศีลธรรมนะคะ อาจจะทำให้เสียเงินเสียทองได้นะคะ ดังนั้นความเจ้าชู้นะคะทำให้เสียเงินเสียทอง การมีรักซ้อน การนอกใจทำให้เสียเงินเสียทองนะคะ ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ Six of Pentacles Four of Wands Knight of Swords ค่ะ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานมีโชคในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เรื่องของธุรกิจการงานควรที่จะทำบุญบริจาคทานนะคะ คุณทำเยอะๆเลยทำบ่อยๆได้เลยนะคะ ไม่ได้ทำเยอะๆหมายความว่าไม่ได้แบบว่าทุ่มเทเนี่ยทำบุญทำทานอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือมีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อย เพราะการทำทานจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ การทำทานอาจจะทำได้หลายอย่างนะคะ เช่น การบริจาคทานให้กับคนยากคนจนนะคะ 2. การให้อาหารกับสัตว์ จรจัด สุนัขจรจัดแมวจรจัดนะคะ 3. การที่ไปให้อาหารปลาในบ่อสาธารณะนะคะ 4. การ บริจาคทาน ชำระหนี้สงฆ์ นะคะ 5. การบริจาคทานในเรื่องของ กระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์นะคะ และ 6 ก็คือการบริจาคทานซื้อที่ดินนะคะ ถวายวัด ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด ซึ่งเขาก็จะมีแบบว่าเป็นโปรโมชั่น หรือว่าเป็นแพ็กเกจที่ว่าตารางเมตรละ100 บาท 200 บาทอะไรเงี้ย เราก็ไปบริจาคทานแบบนั้น สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คุณจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาได้ง่ายขึ้น การบริจาคทานส่งเสริมให้หน้าที่การงานมั่นคงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งเงินทองที่ได้มาจากการงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่มั่นคงมันแน่นอนนะคะ ดีกว่าการเสี่ยงอีก การเสี่ยงเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราบริจาคทานไปแล้วเนี่ย งานเราก้าวหน้างานเรารุ่งเรือง นั่นหมายถึงเงินที่แน่นอนที่มันจะเข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยทำบ่อยๆนะคะ อย่าไปละเลย อย่าไปคิดว่าโอ๊ย ถ้าขยันก็ได้เงินอยู่แล้ว บางทีน่ะ ขยันให้ตาย แต่ขยันไม่ถูกทาง ขยันไม่ถูกช่วงเวลา โชคไม่หนุน ขยันให้ตายก็ไม่รวย แต่บางคนนะคะ ขยันด้วย เฮงด้วย คนนั้นก็รวยนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าการทำบุญนะคะ มันไม่หายไปไหนค่ะนะคะ บุญกรรม กรรมคือการกระทำ ดังนั้นเราทำดี เราก็ต้องได้รับสิ่งดีๆ ได้รับผลบุญ เราทำชั่ว เราก็ยังต้องได้รับกรรม ได้ชดใช้กรรมที่เราทำนะคะ Knight of Cups Seven of Cups Eight of Wands โอ้ อันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ว่าใครที่มีความฝันความหวังนะคะ ว่าอยาก จะมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะหวังเรื่องของคู่ครองคนรัก คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา บางคนหวังในเรื่องของความสำเร็จ คุณก็จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จ คุณหวังในเรื่องของทรัพย์สมบัติต่างๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มาจากการที่คุณเป็นคนดี ถ้าคุณเป็นคนดี บารมีคุณถึง สิ่งที่คุณปรารถนาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ดังนั้นถึงได้บอกว่าให้สร้างสมบุญบารมีเยอะๆนะคะ แต่พื้นฐานจริงๆก็มาจากการที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละ ศีลห้าให้ครบนะคะ แล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนะคะ ไม่ไปทำให้ใครต้อง เจ็บอกเจ็บใจนะคะ ด้วยวจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี หรือกายกรรมก็ดีนะคะ ดังนั้นถ้าคุณหมั่นที่จะทำความดีอยู่เสมอ ระลึก ถึงการทำดีอยู่เสมอ ไม่ไปล่วงเกินใคร ระมัดระวังวจีกรรม กายกรรมนะคะ มโนกรรมของตัวเองอยู่เสมอ ก็จะเกิด ผลสัมฤทธิ์ที่ดีได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องสุดท้ายแล้ว Three of Wands The Emperor Page of Pentacles นะคะ โอ้ การเงินที่ดีค่ะนะคะ การงานของคุณผู้เกิดวันพฤหัส คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวหน้านะคะ การงานของคุณมีความก้าวหน้า งานเยอะแต่คุณเอาอยู่ คุณทำด้วยความขยันขันแข็ง การงานก้าวหน้า มีความมั่นคง มีความเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง อาชีพการงาน ธุรกิจ มีความมั่นคง มีความก้าวหน้า มีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้การหาเงินของคุณมันคล่องขึ้น มันได้เยอะขึ้นนะคะ มัน มีความสำเร็จในเรื่องของการหาเงิน เงินทองเข้ามือนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะหาไปได้อีกยาวไกลเลยนะคะ เป็นเด็กที่จับเงินถือได้ว่ามันยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้เงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าจากการงานโดยที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ และการเงินของคุณก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นตามงานที่คุณได้รับผิดชอบนะคะ เอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าพอที่จะเป็นไกด์ไลน์แนวทางให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงชะตาโดยรวมของคุณในเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ก็แนะนำว่า ถ้าเป็นการดูดวงแบบโดยรวมเนี้ย ก็ไปดูทำนายดวง 12 ราศีด้วยนะคะ ดูราศีของตัวเอง ดูลัคนาราศีของตัวเอง และดูวันที่ตัวเองเกิดด้วยนะคะ เอามารวบรวม เอามาประมวลผลเป็นดวงชะตา เป็นไกด์ไลน์ เป็นแนวทางของคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำนายที่แบบโดยรวม มันไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรง แต่ถ้าคุณดูแบบเนี้ยนะคะ บางครั้งเนี่ยดวงเราจะไปตรงกับลัคนาราศีมาก บางครั้งดวงของเราก็จะไปตรงกับราศี บางครั้งดวงของเราก็จะไปตรงในเรื่องของ วันเกิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำนายที่แบบว่ามันเป็นช่วงอะ บางช่วงของแต่ละลัคนาแต่ละราศีแต่ละวันเกิดเนี่ย มันช่วงสั้นช่วงยาวต่างกันนะคะ ดังนั้นจังหวะของดวงชะตาที่จะเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเจอกับช่วงไหนก็ได้นะคะ คำทำนายนี้อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณนะคะ ก็ได้นะคะ ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไร รับแต่พลังงานดีๆไว้ก็แล้วกันนะคะ จะได้สบายใจนะคะ อะไรที่ไม่ถูกจริต อะไรที่ไม่ชอบไม่ถูกใจ ก็ถือซะว่าไม่ได้ทำนายให้คุณ ไม่ใช่คำทำนายของคุณเท่านั้นเอง คุณอยากจะรับแต่พลังงานบวกก็ได้ ถ้าคิดแล้วสบายใจคิดไปเถอะค่ะนะคะ ดังนั้นดิฉันก็หวังว่าการทำนายนี้จะส่งพลังงานบวกเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ามาคอมเมนต์แชร์แบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ต่างๆนะคะ ในดวงชะตามาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะคะ ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างอยู่ที่เวลานะคะ ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยหาก ไม่ได้ไปตอบกลับในคอมเมนต์ต่างๆนะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปหน้านะคะ ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่นะคะ โดย Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอ Channel นี้มีพลังงานบวกส่งให้คุณเสมอ ทำคลิปทุกวันเพื่อมาให้กำลังใจนะคะ พลังงานบวกก็เหมือนพร รับแล้วก็จะสบายใจนะคะ ในเมื่อสบายใจดวงชะตาก็เปิดทำให้มีโชค ทำให้มีความสุขนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ